สวัสดีนะคะเพื่อนๆดูเห็นเป็ดไหมคะเป็ด3ตัว นานกับ ตรงนี้ใกล้ๆ ใกล้ๆ มาแล้วนะ3-4ตัว 3-4ตัว นี่ อะไรเลยจ้าไม่ได้เอาอาหารมาให้กินนะคะ ดูเขามาใกล้เรา แป๊บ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  แป๊บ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  เข้ามาใกล้เรา อยู่ใกล้ร้านค่ะ ประมาณถึงป่ะ500 เมตร หรืออาจจะไม่ถึง วันนี้ ฮัลโหล เดินเลียบริมน้ำ เอาบรรยากาศเย็นๆ สบายๆ ชิลๆ ค่ะ เพื่อนๆ อันนี้บัว เดี๋ยวจะให้ดูบัว ไม่คงไม่ได้ แพลนกล้องได้ปะน่าจะได้นะคะ ไม่ได้อีก มันต้องตัด โอเค ไม่เป็นไร บรรยากาศ ก็ ปลาเยอะ เย็นค่ะ เย็นแต่แดด เย็นสบายสบายเหมือนเราไปยืนอยู่บนภูเขาแล้วมีแดดลมเย็นๆ โอ้ ก็แค่นี้นะคะ